สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ มีลีกตัวทุ่งหญ้าเข้ามานะครับ ก็คือเจ้า urtinotherium นะครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ 50 339 คะแนน โอเค เดี๋ยวเราไป ดูของรางวัลกันดีกว่านะครับ ว่าของรางวัลครั้งนี้จะมีอะไรกันบ้างเนาะ อย่างแรกเลยก็เป็นเงินเขียวหรือดินเอม่วงนะ สุ่มมา อย่างที่2เช่นกันเลย อย่างที่3สุ่ม4อย่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเจ้า urtinotherium นะครับ ก็เป็นตัว Legendary ระดับ2 เป็นตัวทุ่งหญ้านะ ตัวนี้พี่ก็ยังไม่มีเลย ก็จะพยายามล่ามาให้ได้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวว่าแล้วเราก็ไปตีลีกกันเลยดีกว่า เอาสัก3รอบแล้วกันนะ ตัวแรกเอาตัวแท้งเลยเจ้า อพาโต อยู่นี่มี3ตัวพอดีเลยนะครับ ตัวที่2ก็เอาดิปโปซูคัสแล้วกันเนาะ ตัวสุดท้าย เอาดิเมโทละกันเนาะ เอาเลเวลนี้ละกัน โอเค มา ไม่น่าจะมีปัญหานะครับในการล่าแต้มลีกเพราะว่าตัวของพี่ค่อนข้างจะเยอะมี สับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ลงต่อสู้หลากหลาย โอเค ตัวแรกเรา แพ้ทางนะแต่ชาร์จได้อยู่ เราก็ขอชาร์จไว้ก่อนเลย ของเขาตอนนี้มี2แต้ม แล้ว ตีไหม ไม่ ยังนะยัง เอ๊ะ เอ้า เฮ้ย เขาชนะทางเราแต่เปลี่ยนตัวมาเนาะ โอเคเราก็ ชาร์จล้วนเลยนะครับ เขา3แต้ม งง เขาเปลี่ยนตัวกินเนื้อ แล้วก็ตีมา2นะ โอเค เขาเหลือ1ใช่ไหม เราก็ขอชาร์จ4โจมตี2ไป เข้า1แต้ม ได้ต่อนิดหนึ่ง เลือดเยอะนะครับ แต่พลังโจมตีค่อนข้างจะน้อย เจ้าอปาโตไว้สะสมแต้มจะดี แท้ง มี3แต้ม 3นี้ ตี ไม่ตีเลย เราก็ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า3แต้ม โอเค ครึ่งหลอดแล้วนะครับของเขา ตอนนี้เขา6แต้มนะ 6 แล้ว ตีมาหมด 6 นะครับ โอเคเรานอน ดิปโป ก็ใส่เลย ไป 2 แต้ม ไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่ 2 นะครับ มี 4 แล้วตีไหม ตีมา 3 เหลือ 1 ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราก็ ใส่เลย แล้วก็ชาร์จไป โอเค ไปนอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง มี 4 แต้ม แล้วจะตีหรือเปล่า 4 นี้ ไม่ตีนะ เราก็ใส่เลย ไม่ให้เสียเวลา เปลี่ยนตัว เข้า 6 แต้มนะครับ กัดแล้วก็หมุนซะ เรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสบายๆนะครับ ใช้แค่ 2 ตัวเองสำหรับรอบแรก แต้มเพิ่มกลายเป็น 369 คะแนนนะครับ อันดับก็ 38 โล่เพชรเนาะ โอเค รับของรางวัลจะได้ อาหาร โอ้โห เงินเขียวอยู่ใกล้ๆไม่ได้เลย อ่ะ ไปต่อ ก็ใช้ชุดเดิมนะครับ เจ้าอาพาโตนั่นแหละ สบายสบาย แล้วก็ดิปโปเหมือนเดิม แล้วก็ ดิเมโทเหมือนเดิมนะครับ เอาเลเวลนี้ โอเค มา เดี๋ยว น่าจะได้อีกสักรอบหนึ่ง ตีสัก3รอบแล้วกันนะครับ รอบนี้รอบที่2 เขาชนะทางแล้วนะ ตัวแรก เราก็ ชาร์จได้นะครับ ขอชาร์จไว้ก่อน เลือดเราเยอะอยู่แล้ว เหมาะสม กับการมาแทง 2 แต้ม ตีมาแค่1นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ ป้องกันชาร์จ เขาป้องกัน1และตอนนี้ 2 แต้ม 2 2แล้ว ตีมาหมด2นะครับโอเคไม่เข้าเราเลย เราก็สละชีวิตแล้วขอชาร์จ4ตอนนี้เขา3แต้มนะ3ตีมาหมด3นะครับรอบนี้ โอเคเรานอนแล้ว ดิปโปลงสนามมา ก็ต้องเก็บ2ตัวเลยเนาะเราก็จัดตัวนี้ไปก่อนแต้มพอดีแล้วก็ป้องกันชาร์จไป3แต้มไปนอนซะเรียบร้อย ตัวที่2เจ้าดิปโปเซราปิส ตัวนี้พี่ยังไม่ได้ทำให้มันเลเวลใหม่ เลเวล max ใหม่อีกครั้งเลยนะ หลังที่จากที่เอามันไปไฮบริด มี4ไม่ตีนะ เดี๋ยวเราต้องตีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจัดไปเลย5แต้ม ชาร์จไป เข้า3ไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย น่าจะตีแล้วแหละ มี4เอ้ยมี6 6แล้ว ตีมา5นะครับ โอเคเรานอน ดิเมโทคานัทลงสนามไป ก็จัดเลย6แต้ม ไป6แต้มครับ ฟับ เรียบร้อยครับสบายสบาย ชนะไปอีก1รอบนะครับได้สะสมแต้มเพิ่ม กลายเป็น399คะแนนนะครับ อันดับก็30โลเพชรโอเครับของรางวัล ได้อาหารเนาะ โอเค อีกสักรอบนึง ก็อพาโตเลยคนมาตียังไม่เยอะนะคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามีลีกตัวนี้เข้ามาเนาะ โอเค แล้วก็ดิปโปอีกตัว แล้วก็ เอาดิเมโท อีกตัวแล้วกันเอาล่างนี้แล้วกันนะครับมา รอบที่3รอบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะได้แหละเพราะว่าคนมาตีไม่น่าจะเยอะนะครับสำหรับเจ้า urtinotherium ตัวนี้ เราต้องป้องกันไว้ก่อน ของเขามี2แต้ม 2แล้ว ตีมาหมด2นะครับ โอเค เราชาร์จเลยแล้วกันเนาะ ของเขา2แต้มอย่าเพิ่งตีแล้วกันนะจริงๆอะมันต้องป้องกัน1ชาร์จ1แต่ดารอน โอ้โหแล้วทีนี้เขาตีมาเลย2แต้มอ่ะไม่เป็นไรโอเคเรานอนไป ดิปโป ลงมาก็ จัดเลย แล้วก็ชาร์จไป2แต้มไปนอนซะเรียบร้อย นกของเขา ตีเลยก็ได้ไม่ตีก็ได้แล้วแต่3 3แล้ว ตีมาหมดเลยนะครับหมด3เลย โอเคดิฟเมโท ลงไปจัดการ แล้วก็ป้องกัน แค่1ก็พอนะแล้วก็ชาร์จไป2แต้มไป นอนซาหางสะบัด แบบเบาๆตัวสุดท้ายนะครับ มี4แล้ว ตี มา ตีมาแค่1โอเคไม่เข้าเรา เราก็ใส่สวนคืนไปเลย8แต้มไป ให้ตีแล้วไม่ยอมตีตีมานิดเดียว ไปคานกัดสะบัดเรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างต่อเนื่องเลยครับเป็นรอบที่3ของคลิปนี้ คะแนนก็เพิ่มกลายเป็น428คะแนนอันดับ18โล่เพชรโอเครับของรางวัล จะ ได้ DNA ม่วงนะครับ โอเคตอนนี้ลีกล่าเจ้า urtinotherium ก็เข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะได้เจ้าตัวนี้ไปครอบครองก็ ลงไปตีกันได้เนาะสำหรับตัวพี่นี่ก็จะพยายามล่ามาให้ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ปลดล็อกเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ